ช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าผมให้ชมเหรียญที่เป็นสุดยอดแห่งเหรียญอีกหนึ่งรายการ ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าของเรานั่นคือเหรียญพ่อแก่ฤาษีนารายณ์ซึ่งด้านหน้าประทับรูปพ่อแก่ฤาษีนารายณ์ถือไม้เท้าองค์นาคานะครับเต็มองค์ จากนั้นข้อความด้านบนพุทธคุณบุญบารมีนะครับด้านล่างพ่อแก่ฤาษีนารายณ์ พลิกไปให้ชมด้านหลังนะครับมีรูปดังที่ปรากฏอยู่มียันประทับอยู่หลายจุดนะครับรอบๆเหรียญจากนั้นข้อความมหาราชพ.ศ. 2540นะครับ งดงามคมชัดเข้มขลังเหรียญนี้จัดสร้างด้วยโลหะ ทองเหลืองนะครับและได้รับความนิยมมากๆเนื่องจากเป็นกลุ่มเหรียญหายากนะครับและมีความพิเศษ คือเป็นความเชื่อระหว่างศาสนาพุทธและศาสนาพราหมณ์ฮินดูแต่ก็ถือว่าเป็น พระเครื่องในรายการที่ได้รับความนิยมมากๆอีกหนึ่งรายการและหายากโดยเฉพาะวงการการแสดงครับศิลปินดารานะครับจะชอบนิยมชอบบูชาพระเครื่องในรายการนี้นะครับรวมถึงผู้ที่ทำการค้าขาย และตลอดทุกอาชีพนะครับทั้งข้าราชการพ่อค้าและประชาชนนะครับขอบคุณครับ